เรื่องเพื่อนใหม่นิสัยดีดี เนี่ย
เริ่ม
เฮ้ยนี่ยายเรน นี่ นี่ยายเรนนี่วันนี้เนี่ยนะเพื่อนใหม่ของเราเนี่ยนะจะนิสัยดีหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ ได้ยินปะ
นี่บอกนะ
บอลเอ้ยโทรแล้วบอกบอล
เอายัง นี่ เดวิดเธออะคิดว่าเพื่อนใหม่ของเราอะจะนิสัยดีมะ ฉันว่าก็
มันจะดีนะ
โอ๊ยได้เวลาเรียนแล้วได้เวลาเรียนแล้ว
ค่ะ
คุณครูต้องลงบันไดเตี้ย
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิ
สูงกว่าครูมากเลย
แนะนำเพื่อนใหม่
เดี๋ยวนักเรียนแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่านักเรียนชื่ออะไร แนะนำยังไงเหรอคะคุณครูคะ ก็แนะนำชื่อนักเรียนเลย สวัสดีค่ะหนูชื่อซัมเมอร์ค่ะจบค่ะจบ ย้ายมาจากโรงเรียนอะไรไม่
นี่พวกเธอ
เธอฉันขอนั่งด้วยนะ
ได้สิ
ได้สิเสียงอาโคแบบว่า
ได้สิ
เฮ้ยใครใส่เสื้อให้มันอ่ะโคตรแบบ
นี่ เยเรนี่ว่า ฉันว่านะฉันไม่อยากคบกับมันเลยอะ
เพราะอะไรอะ
ขี้หูแกนี่นะเยอะจัง นี่ฉันไม่อยากคบกับมันเลยอะ มันน่าจะนิสัยไม่ดีนะเยเรนี่
ก็ไม่รู้สินะ
ว่าไง
ก็ไม่รู้สินะ
นี่ก็พักแล้วนะวันนี้ก็เป็นเบนฉันด้วยเดี๋ยวฉันขอไปทำงานกันนะคะ
จ้ะบ๊ายบาย
ก็ไม่ได้ทำ
เดี๋ยวนะเธอ
อะไรหรอ
ทำไมชอบกินหน้าฉันขนาดนั้นหรอ
ไม่หรอกงั้นฉันขอตัวไปทำเวรกับเรนนี่ก่อนนะ ฉันไปแล้วนะ
งั้นฉันขอ
ฉันไปแล้วนะ ไม่ยืนขวางทางชาวบ้านไปเลย
เดวิดนั่งเป็นเพื่อนฉันเลยสิไม่ได้ ได้ครับมา
เฮ้ย ฉันอยู่ข้างนี้นะ แชบแชบแชบโอ้ยเหนื่อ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 ย
แต่เขาจะเป็นกขอคอสำหรับคู่นี้เอง
อย่า
โอ้ยแชบแชบแชบ
เบาๆดิมันผู้ชายี่
น ลุกสิฉันจะกวาดไป
เบาดิ
แชบแชบแชบ
นี่เราจะคุยกันแล้ว
แชบ
น้องไอช่วยเป็นผู้ชายให้หน่อยดิ
ไปทำเวร ฉันขอไปทำเวรกันแล้วกันนะ
มาเดี๋ยวเขาพูดเป็นผู้ชายเอง
เออเดวิดบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
คะ
โอ้บ้านฉันอยู่ลาดพร้าวน่ะ
บ้านฉันอยู่มะพร้าวจ้ะ
โอ้ โอ้ yeah
อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆกันเลยเนาะ
อ่ะเฮ้ย
อยู่ซอยอะไรเหรอจ๊ะ
ซอย9จ้ะ
ซอยเก้า
ฉันอยู่ซอย10จ้ะ
โอ้
อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ย
บ้านเลขที่อะไรเหรอจ๊ะ
160 142ครับ
ชั้น 160/148ค่ะ
3145
อยู่ใกล้ๆเลยดีไหมครับ
งั้นผมขอไปช่วย
ไม่ได้ค่ะ
ราริตี้ทำเวรนะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมเร็วอย่างนี้
ฉันไม่อยากให้คุณไปตอนนี้
โอ๊ย นี่ แกจะห้ามฉันทำไมยะสปีชีส์เดียวกัน
เฮ้ยงงอ่ะ อะไรวะ
สปีชีส์เดียวกันกับบ้า
เรนดี้เรนดี้
จ๋า
เรนดี้ นี่เดวิดเขาเป็นอะไรหรอ
อ๋อ
เป็น
เป็นตุ๊ดอะ
นี่ฉันเป็นกระเทยจะจบไหมคะฉันเป็นกระเทยค่ะ
เฮ้ยอยากไปอยาก
ตบที
ฉันเป็นกระเทยนะ
เฮ้ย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 หน้าพี่สินเต็มเลยหน้าพี่สินเต็มก๊อกเลย
ดูนะ ดูนะ
อะไร
ดูชุติธรนะคะตบทีพัว
ใช่ค่ะ
อ้ายฉันไม่
นี่หล่อนนะคะจำไว้นะคะว่าฉันเป็นกระเทยนะคะ
อย่าจีบคนนี้นะคะบ๊ายบาย
นี่
โอ๊ย
เมื่อกี้แกตบฉันเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องคุณครูอังคณา
เธอคะฉันมีอะไรจะบอกว่าฉันงงมากนะคะ
โป๊ะ
นี่เธอจะงงอะไรกันคะท่านผู้ชมไม่งงเลยใช่ไหมคะวันนี้เราขอจบการนำเสนอวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เริ่มงงแล้วค่ะ
แปะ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 
จบบริบูรณ์